ปีศาจกับหวนกลับคืนใน mission 13อ่ะแต่จาก part ที่แล้วก็คือ ability speed up หาย air high หาย what อ่ะอันนี้มี step ไม่ต้องอัพ Rebellion สุดแล้ว ปืน Coyote A เอาออก อ่ะอย่างที่รู้แหละผมไม่ค่อยชอบใช้ปืนเท่าไหร่ แต่อาจจะต้องเก็บพวกอ่ะ Trickster ก็ใช้ไม่ได้ด้วย Sword Master Royal Guard เต็ม Devil Trigger เรียบร้อย Get more off enemy step ยังอัพอะไรไม่ได้ เพราะงั้นไม่ต้องอัพ ป่ะลุย อ้ย พลังแห่ง อ๋อ ป่าเริ่มสัส ป่าเริ่มแปลกๆอ่ะสักหน่อย มีปืนมีดาบ มีวิ่งเร็วมันดีขึ้นเยอะแต่มันจำด้วยอ่ะ แล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ย ทางนี้มะ อ่ะกูลงมาไหนเนี่ย อ่ะหวดไหนแล้วกันไหนๆก็มาละ นี่เนี่ย อ๋อมันเป็นทางเดิมทางที่เราโดดลงมาได้ ที่นี่ก็เต็มไปด้วยแบบฝนแล้วเหรอ ก็ไม่น่าแปลกใจหรอก อ่ะ กูกลับมาไหนกันเนี่ย อ่ะน่าจะถูกทางแล้วล่ะเจอศัตรูอ่ะ อ่ะน่าจะถูกทางแล้วล่ะ ถูกทาง 100% อ่ะไม่มีก็ยังจะปล่อย นั่นแหละ อ่ะ เรียบร้อย อ๋อ ควิกได โอเคจำไม่ได้เลยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เรายกมาเรายกอากาศแล้วกัน กดกันได้คิดตีไงไป โอ้ โอ้ เราย่อกาดไม่ work ละ ไฟ ไฟ มาไหม ไม่มาพี่ไปหาเองแล้ว ไปเลยไรปิดเกม แล้วกูควรไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ ใช่ไหม เออมีศัตรูใช่แหละ อืม เขาทุบเอา โอเค กว่าจะชินกับดันเต้ก็คงจะใช้เวลาน่ะ แล้วก็อย่าลืมทำตัวกวนตีนเข้าไว้ โอแค่นี้นะ อ่ะตายแล้วเหรอ อะไรกันวะง่ายอย่าง ตายง่ายเฉยเอา อ่ะโอเคหวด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  ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ใจปิดเกม สวยงาม จำได้ว่าจะมี quest ให้ทำ Royal Guard มั้ง แต่จำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนหวดทิ้งแล้วกัน ขอเลือดหน่อยครับ อ่ะช่างมันเฮ้ยตรงนี้ไม่โดนหมอกไปได้ โหไหน โอเคโผล่จากป่าท่าข้าม เอาใครหัวเราะ โอเค โอเคจัดการมันซะ หวด เอา มาลงมาลงมา ไอที่เห็นเร็วๆไม่ใช่อะไรนะ แบบว่ามัน เรียกว่าไงดีวะจอย Xbox มันดีจับ อ่ะ ง่ายๆอย่างนี้แหละ อ๋อลงข้างล่างก็มีเว้ย อย่าบอกให้ตามเสียงไป ใช่ไหม อ่ะ ไปวนๆไปดูก่อนแล้วกัน อ่ะเคลียร์ตรงนี้ให้หมด Red Orb ทั้งนั้น ไป ไป เอ้ยเอ้ย โอเค fragment แตก ดูดีมีสง่าราศี ทางนี้บ่ เออใช่ทางนี้แหละ เชี่ย ป่าหลงอีกแล้ว อือหือ อืม ไปเล่นตรงนู้น โอเคเรียบร้อยอ้าว red orb หายต่อหน้าต่อตา ตามเสียงตามแสงไป แล้วแสงตรงไหนวะ ข้างหน้าปะ จำไม่ได้ละ ใช่ ใช่ปะ เพราะว่าตามแสงไปนี่คือใช่แดดไหม เอ๊ะเราไปเช็คดูก่อน อ่ะผิดแฮะ เจอแขก โอเค งับเรียบร้อย ไม่น่าจะมีอะไรละโอเคสรุป ต้องวิ่งใหม่ รู้สึกข้างหน้าข้างบนปะ เอ้า โอ้โหโอ้โห อ่ะยิงมาไหม อือฮึ เออ หืม ไม่ต้องฝืนเล่นรอยอากาศก็ได้มั้งอย่างเงี้ย ถ้าจะเล่นยากได้ขนาดนี้นะ กดโอโลโลคงไม่ไหว จำได้ว่าไอ้ วิ่งสุดท้ายอ่ะมันต้องวิ่งกลับแต่นี่คือแบบน่าจะต้องวิ่งบนสองปะ บอกให้ตามแสงคือไม่รู้จริงๆแล้วแสงอะไร ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วก็ไปนู่นเอาไม่โดน งั้นก็ ไปนู่นไป โอเคล้มไหม ท่านฟันแล้วก็ไปเนี่ยเขาให้ เรียบร้อย สวยงาม โอ้ อ่ะวิ่งปัดอ่ะเอาอยู่ไหมยังอยู่ อ่ะเขาบอกให้ตามป่าหลงไปกูไม่สู้ละ ไหนๆก็อะไรเลี่ยงได้เลี่ยง อ่าอันที่สองอย่าบอกนะวิ่งไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งอ่ะ อ่ะ อ่ะไม่ใช่ฮะ โอ้ งั้นก็ไป งั้นก็ งั้นก็ มันมีโดด ยิง โอเคเรียบร้อยตายเรียบ อย่าบอกนะวิ่งกะไอวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งกลับอีกทีนึง โอ้โห หลง เอ๊ะไปดีวะ โอ้ยมันยุ่งยากจังเว้ย เอส วิ่งหน้าถอยหลัง อ่ะใช่ด้วยเว้ย ตามแสงไปก็หมายถึงแสงแดดอะดิ ใช่ไหม เอาไม่ใช่เว้ย เออ นะแล้วก็นี่หวดตายหมู่ไหม อือหือ โอ้ งั้นก็ได้ไปเลยแล้วกัน เออตายหมดไหม โอเคข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ เอ๊ะ อ๋อรู้นึกออกละ โอ้จะตายเพราะหลงทางนี่แหละ โอ้เลิกตามกูสักทีเถอะ อ๋อให้ดูที่มุมของแดด ตามแสงไปไออันเมื่อกี้มันเป็น แสงเข้าข้างในเราไปทางนี้ ใช่ไหม แล้วคราวนี้ไปทางไหนต่อ ทางเดิม โอ้ยวุ่นวายจังเว้ย ขอเลือดหน่อยเอา บูออฟเลยแล้วกัน ขอเลือดหน่อย แล้วก็แต้มเหลือๆช่างมัน วดเผื่อได้เลือดได้เลือดได้จริงเว้ยเฮ้ย หัวเราะอะไรน่ะ ประตูนรกอีกแล้ว จะหืออะไรล่ะ ตัวเบลเลอร์ขนาดนี้ โอ้ย แกเป็นใครเนี่ย
Glad I got your attention.
ก็
I was beginning to feel a little ignored.
มีอะไรอยากแนะนำนะ ก็แบบว่า อยากจะ
But the kindest
ช่างแม่งหน่อย อะ
I offer is to unify and spend eternity with a child.
โอ้ นะ บ่นเรื่องลูกอีกละ เนี่ย เดี๋ยวแต่ขาไป แล้วไงต่อ <laughs> อย่าลืมครับทำตัวคน ตีนเข้าไว้
As appealing as that sounds, I think I'll pass.
ว่าขอผ่านดีกว่า
Though a fight every now and then does make life.
ก็ ถ้าสู้ทุกครั้งอีกครั้งมันก็เป็นเรื่องปกตินะ ไม่คิดเรื่องที่น่าสนใจดีนะ ว่าไหม โอ้ เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก เนี่ยยังก่อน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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวซ้ เออ
Run from me!
อืม เออ เลิกบิดได้แล้วเจ๊ อืม แล้วไงต่อ ถ้ากดรอยโอกาสได้ไหมอืมไม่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  มาไหมมาไหม อ่า โอ้ อืม โอ้ย โอ้ย เล่นยากหลายเท่าตัวเลย โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ อือหือ มันตีด้วยรอบนี้ มาไหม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  เออไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยขึ้นติดอะไรวะเนี่ย อ้าวมาสิ อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ หางก็ยังจะโดน โอ้ไม่มียาไม่มีเหี้ยอะไรเลย เออ โอ้เหี้ย โอ้ยอืมไม่รอด อืม โอ้ย โอ้โหจะตายจะตายจะตาย โอ้ยจบแน่เลย เรียบร้อย อ่า ยังรอนยังก่อนยังก่อนยังก่อนโอ้ อืมอืมโอ้โห อ่ะ อ่ะ โอเค อือหือ ตะคุ โอ้ยสู้ยากสู้ยาก อืม โอ้โห เข้านิดเดียว ถามจริง โอ้ย โอ้ยเราอากาศไม่ติดอีก เออปั่นอย่างนั้นละปั่นอย่างนั้นละ เออสไตลิสต์เข้าไป โอ้โห อืมอืม โอ้ย ถอยหลังอีก โอ้ยอย่าถอยหลังเถอะ อ่ะ อ่ะ เอา หยุดเธอได้โปรดเลิกบินสักที โอ้ย ไม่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  ไม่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  ไม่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  มาดี อ่ะฟัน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  หากินก็อย่างนี้นี่แหละ เออ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเรียบร้อย โอ้ย ปากของข้าลูกของข้า นี่สักเปียกไปเจ๊
I think that look suits you better.
วันนี้เดี๋ยวเข้ากับเธอมากกว่านะ ปืนไง มันผ่านมาได้ ฉากต่อสู้มันจะเหนื่อยๆหน่อยนะ เพราะว่า ลงไปดึง คือฉากต่อสู้มันจะค้างๆหน่อยเพราะว่าผมต้องไปทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งนานอยู่นะ ก็เลยแบบมันตัดนิดนึง อ่ะ สวยงาม แล้วก็
Two to go.
เหลืออีกสอง คนอะไรเทพไปหมดเลยเนี่ยให้ตายเถอะ อยู่กับแมส อาวุธปีศาจ ที่จะดูดพลังรอบโดยรอบมาเปลี่ยนเป็นเหล็ก โอเคต่อไปอ๋อคอมโบพื้นฐาน สามารถกดชาร์จได้เปลี่ยนอาวุธได้แล้ว หวานปอกหาย เก็บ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 ไป ออกทางไหนวะน่ะ ทางนี้ทางนี้ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน เรียบร้อย Mission Clear Stylish Point ได้น้อยนะเพราะว่า ก็มี Continue นะ อย่างที่เห็น ก็ตัดจบคลิปไปก่อนแล้วกัน